ไปก่อน
เฮ้ย
เออ
Disband เหรอ Disband เหรอ
ไอ้เหี้ยกูเป็นกูเป็นนี่ดีกว่ามิสเมาส์เลดี้ดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ
เดกูนี่ Deku มีมีท่าทุกตัวเลยปะ
มีท่ามันมันจะแบบว่าแบ่งเป็นท่าตีใกล้ตีแบบมันเหมือนไม่ได้เป็นแบบ unique ของท่ามันจริงๆมีการโจมตีใกล้โจมตีไกลแล้วก็มันก็เอาท่า adapt ของแต่ละตัวมาทำเป็นโจม
กดตรงไหนเป็นภาษากดตรงไหน
แต่ว่ากูเปลี่ยนตัวละครยังไงวะกูเล่นฮิดะไม่ได้ unlock ยังไง
กดเป็นภาษาตรงไหน
ต้องซื้อว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
คอร์สด้วยว่ะ
เฮ้ยกูเล่นฮิดะไม่ได้วะ
สตาร์ท
กูเอา dabi ก็ได้
สตาร์ท
ไปดิพอ
คุยอะไรเนี่ยพวกมึงเป็นฝ่ายดีกันหน่อยดิสัตว์ฮัลโหลโอ
วิลเล่นไงวิลเล่นไง วิลเล่นไง้
ไอ้เหี้ยเป็นฮีโร่กันหน่อยเพื่อนปวดหัว
วิล เล่นไงเพื่อน
เว้ยเล่นพ่อฮีโร่
วิล เล่นไงเล่า
รู้ไหมเนี่ยทุกคนเป็นฮีโร่ได้เนี่ย
กลัว กลัว
วิลเล่นไงเพื่อน
อุดมการณ์
มึงกดเริ่มมายังเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
ไม่ไม่มึงอะกดด้วยสองเนี่กันปอ
รอไอ้เหี้ยเออจริงเลย
อ๋อเรดี้ด้วยเหรอไม่กด
เลจิโน่ไปมึงกดเลยเออ
<laughs>
โอ้โหคุยเอาฟาร์มฟาร์มของตามเมืองกะเลยวะ
คือน่าแต่แบบไม่ได้ใหญ่มาก
ว่าคิดว่าน่าจะฟิลเดียวกัน
เออแต่มันมันประมาณยี่สิบสามสิบมันมันทีมละสามอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิ
จริงว่า สิบคนหนึ่งเหรอ แปดคนไอ้สัส
แปด แปดแปดทีมแปดทีม
แปดสามยี่สี่แปดสามยี่
เออประมาณยี่สิบกว่าคนแต่แต่ภาพมันก็สวยดีมันก็เนี่ยดูดิ
ล็อกเป้าปะเฮ้ยมันก็ล็อกเป้าอยู่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสู้เลยปะเนี่ย
ยิงใกล้ยิงไกลแล้วก็แบบว่า มีซูมยิงแล้วก็ตัวตัววีอะตัววีตีใกล้
เฮ้ยทำไมทำไมกูกลายร่างไม่ได้วะ
คิวแล้วก็
มี skill อะไรบ้างวะ
ได้ไกลได้อยู่
คิวกับ E ไง E
ซ้าย Q Q E ฮะ
เออ E แล้วก็ตัวตัว V
เฮ้ยเลือกเกิดเลือกเกิดเลือกเกิดเลือกลงไหนไทฟูน
Q E
ไปโซนไงไปโซนไงไปโซนไป
โซนไฟโซน ไฟโซนไฟโซนไฟโซน
อ่ะไปไปโซนไปไป
เลยต่อ
นี่ไง
อุ้ยเชียวิลเลนเต็มไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยต้องหน้าที่ของฮีโร่แล้ว
เออเอาซ้ายก่อนดีกว่าเพื่อนเอาซ้ายก่อนดีกว่าโทมูล่าโทมูล่ากับไอ
ไปไปไปลุยลุย
เก็บของก่อนเก็บของก่อน
อ้าว อ้าวทำไมมาเกิดข้างบนวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยลงมาข้างล่างนี้ไอ้สัตว์
ของอะไรวะ
เก็บ
ตาม
เนี่ย
ของก่อนเก็บ
มาตามมา
ของอ่ะ
ของก่อน
ตามมาตามมา
เหี้ยกูตกกูตกไอ้เหี้ยกูตกตายไหมเสียวเลยเสียวเลยเสียวเลย
อ๋อ เฮ้ยมึงจะตามกู
นี่คืออะไรอ่ะ
เหี้ยเก็บของอะ
ของอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ของ ของกูเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ไหนดีวะ
มีเรื่อง skill ด้วยเหรอ
ไม่แบบว่าอัพอัพอัพ skill
ทำไงวะ
ต้องต้องต้องกดบัตรอะต้องต้องเก็บของเพื่ออัพ
เฮ้ยเฮีย
กล่อง
โอ้ย
ไอ้สัตว์ดูตัวกู
ไอ้เหี้ย
ตามนี้ไงตามนี้ไงตอนนี้ตามอย่าบอกนะว่าตัวกูมีดูดเลือดเลยเปลี่ยนเป็นร่างคนอื่นได้อ่ะ
ไอ้เฮียเอ้ย
เฮ้ยไม่แน่อะก็ดู
ใช่เหรอ
skill เลย
ใช่ปะ
กด R กด R กด R ดิบัส มัน
อ่า
มัน R R คือเฮ้ยกลัวใช่กลัวใช่ไอ้สัตว์กลัวใช่
ไม่ใช่
Special Action เออน่าจะใช่
มาดูดเลือดเพื่อนอ่ะเพื่อแปลงร่างแล้วใช้ skill เพื่อนได้ปะ
น่าใช่นะ
อาจจะปะเป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นฝั่งนู่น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 
อะไรอ่ะ
อะไรเปิดกองอยู่ไอ้สัสอะไรอ่ะ
อะไรอะไร
เอาดิไปตุ้ยมันเลยนะมัน
ไอ้บัตรบัตรอัพไงบัตรอัพอ๋อกดจีอ๋อ
ปอปอข้างหน้าบาสบาสบาสตรงตรงกูปี
เนี่ย
เว้ยกูอัพ
เพื่อนตรง
skill โย ออกไงวะ
เอาดิไปดิ
เฮ้ยออกจากอัพ skill ยังไงปอ
กด G อะ
กดอะไรอ่ะ
G ออกอะกด G ออก
อ๋อโอเคไปไปไป
บาส
เออ
กู
มาแล้วเนี่ย
เอาเลยนะ
ไปไปไป อ่า
นี่แหละนะ
พี่
เดี๋ยวนะแล้วกูต่อยยังไงวะ กูต่อยยังไงวะ
ตัว V ตัว V V แวน V แวน
จีโน่มาดูกูดูกูดูกูเป็นร่างใครก็ไม่รู้เห็นไหมเฮ้ย
ไหนวะเออวะไอ้เหี้ยจริงเลย
คือเป็นอะไรไอ้งงดูจีโน่มาดูปลาปลาปลา
เหี้ยวีแวนวีแวน
เฮ้ยกูอยากเอาเลยอย่างเงี้ย
มา
กูเป็นใครก็ไม่รู้เห็นไหมปึ๊บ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 
ในพุ่มในพุ่มในพุ่มไปออกไหมออกไหมออกไหม
นี่แล้วก็กด V
ปึ๊บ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 
ออกไหม
นี่กด V น็อกเอาท์มันเวลาเวลาเวลา
อืมโดนกูโดนกู
เวลามันเวลามันคลานอ่ะมึงมึงต้องกด
อุ้ย
กด V น็อกเอาท์อ่ะ
แม่งฆ่าแบบโอ้ไม่ให้หยุดหายใจเลยไอ้เหี้ย
บาสบาสไม่
ไหนแล้ววะเนี่ย
นี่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 
บอตามบอบอตรงนี้บอ
โอ้
ไอ้เหี้ย โอ้ยกูโดนแช่
เออจะตาย
พ่นไฟไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอันเรียลเอนจินห้ามันเอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ยจีโน่กูเปลี่ยนตัวไฟแล้วเห็นป่ะนี่นี่นี่กูตัวไฟแล้วดู
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้วไปไปดาบีกับโซโลกี
ไม่รู้
เหี้ย
ไป
โอ้โห โอ้
เออดาว
ขยาย
โห
ไม่ถ้าไม่ถ้าถ้าถ้ามันดาวอ่ะมึงมึงมึงต้องกด
ร่าง
V ค้างเว้ยมันจะมันจะถึงจะคิวถาวร
อะไรวะตัววีค้างเหรอ
เออกด V ค้างที่ที่เพื่อนเวลาเพื่อนมันคลานใช่ไหม
อ๋อเออจริงว่ะ
มันจะแบบ
อ๋อ
มันจะลัดคิวอ่ะ
เออว่ะจริง
เอ้ย
ชุบไม่ได้
ออกไหมออกไหมออกไหมออกออกไหมนี่
เอา skill อยู่เอา skill อยู่
นี่มันมันคลานอยู่เนี่ยไปต้องต้องไปใช้รีบชาปนกิจมัน
จริงจริงจริงต้องชาปนกิจมันจิโน่มึงมึงใจเย็นมึงชาปนกิจด้วยจิโน่
เออ
เฮ้ยเลือด
นี่มัน
อะไรมึงสู้อะไรอยู่อ่ะมึงชาปนกิจมันด้วยดิ
เหี้ย
นี่ชาปนกิจมึงชาปนกิจมันด้วยเพื่อน
เออชาปนกิจ แล้วก็ไอเทมเดี๋ยวนะ
เฮ้ยที่เราโหดสุดเลยมึงดูดิที่ตีแบบโหดเฮ้ย
เดี๋ยว
เลือดตีกับเด็กน้อยเลย
ไม่ skill skill อย่างนัวไอ้สัส
มีสองอย่างไม่เด็กน้อยก็บอทไอ้เหี้ย เนี่ยแต่แต่เกมมันก็แบบมันทำภาพมา
ตายผนัง
เฮ้ยนี่อะไรวะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนนี่นี่นี่อะไรไม่รู้นี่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 
เฮ้ยมีใคร ใครอะใคร
อะไรเนี่ย
กูช่วยเองกูเป็นฮีโร่เพื่อนกูกูเป็นฮีโร่เพื่อนเป็น
ฮีโร่
แกะกล่องอยู่
ฮีโร่ มึงมึงเป็น villain
ทำไมมึงจะตายแล้ววะจี
เฮียยามอยู่ไหน
กล่องนะเก็บกล่องนะทำไม
อุ้ยของเต็มเลย
ulti กูยังใช้ไม่ได้เหมือน special action มันต้องใช้ตอนเพื่อนล้มบอกว่าวะ
special ของเต็มอ่ะ
ตัว อาร์ มันใช้ยังไง
สีทองทองคืออะไรอ่ะ
แต่ที่แน่มัน
กูมาแล้วกูพุ่งมาแล้วเนี่ยเพื่อน
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะกดไม่ได้
ก็กูกดไง
เฮ้ยสัตว์
ผมมึงรอเหี้ยอะไรกันเนี่ยของกูไอ้สัตว์ออกไป
เรารู้
แต่มึงกดไปนะแต่กูใช้นะ
ไอ้เหี้ยเลือดมาอยู่ไหนวะเนี่ยเกมเนี้ยมันเติมเลือดยังไงวะ
ไอ้นี่ไงกดหนึ่งกดสองไง
มีคนเลยว่ะ
เออคนไปไหนหมดวะ
เมื่อกี้อย่างนัวไอ้สัตว์
ขอบไปอยู่ขอบ
เฮ้ยตัวกูอยากเปลี่ยนร่างเป็น
เฮ้ยมึงเปลี่ยนร่างมันมันต้องมันต้องเป็นอีกฝ่ายเท่านั้นเหรอเปลี่ยนร่างพวกเดียวกันเองไม่ได้เหรอ
กูรู้ว่ากดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุย
ไอ้เหี้ยอะไรไม่เห็น เฮ้ยนี่อะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ออกมา
อะไร
เห็นว่าพวกมึงเห็น
กระเป๋านี่กดปุ่มไหนแล้ววะ
แท็บ
เฮ้ย airdrop airdrop ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรวะ
เพื่อนโอ้โหเดวิงโดหมดเลยนะเดวิงโดนะ skill เต็มเก้าเองว่ะ
ใช่
กดผิด
อะไรเอ้าเหลือเหลือสามตัวแล้วนี่
อ้าวจบแล้วเหรอ
ของทีม battle เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลือตี้เราออกตี้มันน่ะ
แล้วตี้มันอยู่ไหนอ่ะไปบอบาสอยู่นี่บาส
ไหนอะ
บาสอยู่
ไปกูไปกูไป
แม่รู้อยู่
เอ้า
เออเอาตัวเดียวเลยอ๋อมันมีแค่ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยโดนกูเลย
กระโดดทับว่ะ
ทำเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
นี่มันไงอีโมดอีโมด
ไอ้เหี้ย
กดกดหกกด
เอา
เรา
หกกดหก
กลัวกลัว
นี่เราสู้บอทปะเนี่ย
กดเลขหกกดเลขหก
บอทปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเมาส์เลดี้มันโกงจังวะไอ้เหี้ยกูว่าตัว
ไม่บวกอะ ทุกอันติ
อ่า
อ๋อมันกด R แล้วมันมันใช้ได้ตอนสถานการณ์ไหน
มา
ตอนไหนก็ได้มันแต่เหมือนเหมือนมันเป็นเกรดอะเหมือนแบบมึงใช้ไปเรื่อยแล้วมันจะแล้วไปกินยา
เออ มันอะไรตอนล้มอะไรอย่างมัน skill detail เดี๋ยวกูหน่อยอ๋อมีโรด้วยอะไรวะเนี่ยติดตัวเหรอ
ว่าอย่าซ้ำ
ทำไม
ติดตัว
ทำไมมึงไม่เล่นเดกูอะโกอะ
ไม่ใช่เมนตัวนี้เลยเมนในกลุ่มมันมีท่าแส้ปะล่ะแส้ดำอ่ะมีปะ
มี
มีมี
มีด้วยเหรอ
มีดิ
มีแบบดึงแต่แต่แต่ไม่ได้ไม่ใช่โอเวอร์ขนาดนั้นตัวนี้แล้วกันว่ะสาย
มี
เฮ้ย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 
โอ้ไอ้เหี้ยฮีโร่มันตัวที่มันไม่ได้ปลดล็อกมันตัวกันโหลกกะลา
ไอ้เหี้ยไม่มีฮอกว่ะฮอกวะ
ปลดล็อกเหรอปอกู
ใช่เหรอทำไมของมันล็อกวะ
ที่ปลดล็อกอะมันใช้ได้มึง
กุญแจอะไรวะ
พอมึงกดอีกรอบดิ standby ดิเพื่อนมึง ready กันแล้วอะ
ไม่มึงอะกดไม่มึงอะกด
ไงอ่ะ
<laughs>
เนี่ย
ไอ้สัตว์
ดีนะแต่มันน่าจะมีแบบว่าตัวละครเยอะกว่านี้นะสัก สักสามสิบสี่สิบตัวสักห้าสิบตัวอะไรเงี้ย
ก็เมตาอยู่ปะ
เออหรือว่าหรือว่าต้องซื้อแปดร้อยแล้วมันจะซื้อเปิดครบอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยกูอันติกูแบบเหมือนกับแตะแล้วก็แบบไอ้พังว่ะระเบิดว่ะจะบอกว่าเดี๋ยวดูได้ขอลอง
อะไรอะไร ใช่เหรอ
โอ้ยนะมึงโกงเกินแล้วนะทั้งนั้นนะ
ครับ เฮ้ย
แต่ละพัน
นี่ไงไปไปแตะไปแตะอิจิโร่คาริชิมะบอกไอ้เหี้ยมีคนชื่อออไม้ด้วย <laughs> โมโมเอ้ยพวกนี้มันบอทปะวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเริ่มงงแล้วนะ
เออ นี่มันบอทหรือเปล่าคุณด้วยมึงเห็นไหม
เออไอ้เหี้ยมัน
ไอ้ปอมมึงเล่นหมวดอะไรเนี่ยวิ่งบอทจะชัด
ไม่
ไอ้เหี้ยนี่มันบอทไปในฮัลโหลเดี๋ยวนะมึงฟังกูนะ
เราก็กูก็กดปกตินะกูก็ battle นะ
ไปไหนเนี่ย
เซนเตอร์เลยเซนเตอร์เลยเว้ยเซนเตอร์เลย
ทำไมอะอ่ะ
มันบอทปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
แต่ก็รู้หมดทุกจ่า
คู่บอทไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูว่าชื่อ
ไม่เชื่อ
ชื่อคนมันมันไม่ขนาดเนี้ย <laughs> ของกู
เฮ้ยไม่มั้งเดี๋ยวลองเดี๋ยว
เอ้ยมีคนมา ให้บาสกูว่าบอทกูว่ามีสิทธิ์ว่าบอทว่ะ
เนี่ยมัน มันบอทชัดเลยเนี่ยมันบอทชัดเลยเนี่ยไอ้กูว่าบอทวายปอเนี่ยจบเกมนี้มึงไป
ไอ้เหี้ยนี่บอทไปเนี่ย
จริงไหม
มันแปลกๆนะเว้ยที่เกมแรกเราจะแชมเปี้ยนเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยทำไมพูดงี้วะเพื่อน
<laughs>
ยืนหนึ่งเลยดูดินะบอทจะจัดเลยเห็นป่ะนะ
เออแต่มันโง่นะ
บอกว่ามันบอทว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยลองออกไหมออกออกไปนั่นไหวไหม
ไอเนี่ยมึงกด เอส ซี ดี สัตว์เซมิโทสออไมค์แคนสกิบาคุโกเนี่ยชื่อคนมันจะวีบขนาดนี้เนี่ยวะไอสัตว์กูว่าบอทแล้วไอ้เหี้ย
ออกไงวะออกไงวะ
กด
เออ
กด retire กดรี
อะไรกดตรงไหนรีซอลเอ้ยไม่ใช่
กด resource กดรีนี่ไง ซี พี ยู Battle Easy อ่ะมึง ซี พี ยู มึงเปลี่ยนโหมดได้ป่ะบอ ไม่ ซี พียู
เดี๋ยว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 
อ่ะ
เออว่ะ
ล่างซ้ายอ่ะไอสัตว์
โอ้เออจริงจริงเลยสาระเลย
ไอ้เหี้ยเออของกูว่า
ไอ้เหี้ยนี่ player team battle เอา